วันนี้ผมได้ทำการไปเสาะหานักเตะ OVR ไม่เกิน 99 นะครับในตำแหน่งแดนหน้ามาเล่นเพื่อแบกทีมของผมในการกดแรงค์นะครับ แล้ววันนี้นักเตะ 3 คนนี้เนี่ยจะแบกแรงค์ผมได้มากขนาดไหนไปดูกันเลยครับ Let's go สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop เลยครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ ไปครับทุกคน ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ผมก็มาในแผน 4-3 Holding นะครับ โดยมี Mbappe ยืนปีกซ้าย วินิยืนหน้าเป้าแล้วก็เมสซี่นะครับปีกขวา และฝั่งตรงข้ามครับ อย่างตึงครับ แล้วมาดูกันว่ากองหน้าทั้ง 3 คนนี้จะแบกทีมผมได้หรือเปล่านะ ก็จากการที่ผมไปเล่นมานะครับ 3 คนนี้เนี่ย ถ้าพูดกันตามตรงนะก็ยังเล่นไหวอยู่ครับ แต่ว่ามันสู้ยากนะ ด้วย speed ด้วยอะไรด้วย นี่ครับแล้ววินิซิอุสครับพาบอลขึ้นมาแทงมาให้เมสซี่ครับร่วงเลยครับ จุดโทษ ไปครับ เอ้า เป็นซีดานยิงว่ะ โอ้โห ไม่เข้าครับ ไปครับสลาตัน อิบราฮิโมวิช เจอวิเอล่าครับ ก็ตูเล่ผมไม่ได้เอาลงตัวจริงแล้วนะ ปัจจุบันนะครับ ผมใช้เป็นวิเอล่าแทนนะครับ โอ้โห เนี่ยครับ เอ็มบัปเป้ นี่ไงวิเอล่า ตูเล่ก็หลุดตัวจริงแล้วนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันผมให้วิเอล่ายืนตัวจริงนะ ตูเล่ผมก็ไม่เล่นแล้วครับ ก็ปัญหาหลักๆของผมเลยนะก็คือประตูนะครับ ผมก็ว่าจะกลับไปใช้มาร์ติเนสร่างเก่าของผมนะ เนื่องจากว่าโอลิเวอร์คาร์ร่าง 111 เนี่ยไม่ไหวนะครับ ตรงเป็นตุงเกินนะตัวนี้ ไม่เซฟให้เลยนะครับ ไปครับวินิซิอุส วินีครับ วินีครับ วินีพาทัวร์เอาดีครับ เลี้ยงหลบมาหมดเนี่ยมันไหวนะครับ ถ้าพูดกันตามตรงมันยังพอไหวอยู่ แล้วก็เรียบร้อยครับวินิซิอุส เนี่ยมันยังพอไหวอยู่นะครับ แต่ว่าเรื่องความเร็วเรื่องความแข็งแรงเนี่ยมันจะไม่เท่าร่างใหม่ๆแค่นั้นเองครับ ก็คือแบบบางจังหวะเนี่ยสับมันก็จะไม่ฉีกเท่าไหร่นะครับ วิ่งไม่ฉีกมาก แต่ก็ยังสู้ได้นะครับ มิลินครับจ่ายเข้ากลางมาสลาตันสวยมากเฮียโร่ แล้วสลาตันครับมาเสียบเฮียโร่ผมโดนใบเหลืองไปเลย ของจริงนะครับตัวนี้ ไปครับ มาที่วินิซิอุส มาที่เมสซี่ เมสซี่ครับจ่ายมาวินิซิอุส วินีครับสับเลยละกัน ไหลมาให้ซีดานครับซีดานเนี่ยครับวินิ1ประตู1แอสซิสต์เข้ากลางมาครับฟันได มิลินครับกุลิต เบลมาที่ชินล่านี่ไง วิดิกทิมครับโคตรโหดตัวนี้ ไปครับวินีก็คือผลงานเยอะจัดนะครับและเอ็มบัปเป้ครับอิลาติโก้ไม่ได้ กุลิตครับแทงมาโอ้โหไม่ได้เลยครับเสียดายมาก ไปกันต่อครับกับเกมที่2และรอบนี้ครับเจอ OVR 115 โอ้โหเกมรับแน่นๆเลยครับฝั่งตรงข้าม แล้วมาดูกันว่าแดนหน้าของผมเนี่ยจะเจาะเกมรับแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับ กุลิตออกข้างมา คาฟูครับ โอ้โหเอ็มบัปเป้ผมต้องดวลกับคาฟูว่ะ เอ็มบัปเป้ดวลคาฟูนะครับ มาดิ เอาเมสซี่ เมสซี่ไม่เอาบอลเฉย จ่ายมาให้เมสซี่ครับวินิวิ่งทำทางไปแล้วเมสซี่คืนมาวินิ มาที่ซีดานครับซีดานแทงมาให้เอ็มบัปเป้ เป้ครับ fake shot มาก่อน lane change ครับ fake shot อีกทีหนึ่ง lane change ครับโอ้โหไปไม่ได้เลยครับแน่นมากฝั่งตรงข้ามแล้วจ่ายมาวินิซิอุสครับ ติดวิดีกว่า เกือบได้นะครับ เมสซี่เลี้ยงเข้ากลางมา นี่ครับซีดานมาที่กุลิต กุลิตครับมาที่วินิซิอุสแล้ววินิซิอุสไม่ได้ครับซ้ำอีกทีเรียบร้อยเลยครับวินิซิอุส ซ้ำเข้าไปอีกแล้วโคตรแบกครับวินิตัวนี้ นี่แหละครับเหตุผลที่ผมเลือก3คนนี้มานะ เนื่องจากว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ครับด้วยความที่เป็นซูเปอร์สตาร์ในชีวิตจริงเนี่ยในเกมคือ AI มันจะดีนะ เนี่ยครับ วินีครับแล้ววินีอิลาติโก้มาลูกนี้วินิซิอุสเรียบร้อยครับกด2เม็ดไปแล้ววินิซิอุส ฝั่งนู้นก็คือเริ่มสมาธิเสียแล้วนะครับเอาเด เจอวินีผมกด2เม็ดเข้าไป ก็3ตัวที่ผมคัดมานะครับ สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะแล้วก็แบบมีเงินนิดหน่อยก็ ผมแนะนำเอ็มบัปเป้มากที่สุดนะครับเอ็มบัปเป้นี่ผมแนะนำมากที่สุดเลย รองมาก็วินิซิอุสนะครับส่วนเมสซี่ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เมสซี่เก่งมากก็จริงนะแต่ว่าบางเกินไปนะครับร่างนี้ถ้าเทียบกับกองหลังใน patch ปัจจุบันนะครับ และเป็นฟรีคิกครับซีดานเปิดมาลูกนี้กุลิตไม่ได้ครับแล้วเป็นเฮียโร่ โอ้โหตรงตัวนอยเออร์เลยวะ เอาไหลพลาดแบบนี้หวานดีครับมาที่กุลิตกุลิตแทงมาให้เมสซี่แล้วเมสซี่ เรียบร้อยดีครับ โอ้โห ขึ้นนำ3เม็ดแล้วครับ ในงบพวก100 200 M นะครับ3คนนี้เนี่ยถือว่าดีที่สุดแล้วนะสำหรับผมในแดนหน้านะครับ จัดว่าแจ่มเลยครับ ใช้ดันแรงสบายๆครับ แต่ว่าการเล่นนักเตะพวกนี้เนี่ยต้องใจเย็นนะค่อยๆเคาะบอลครับถ้าเกิดว่าจะไปเล่นแบบ สับตอกหรือไม่ก็อีลาติโก้วิ่งหายๆอะไรเงี้ยมันไม่หายนะครับ มันวิ่งไม่ค่อยได้นะวิ่งไม่ค่อยไปครับ นี่ครับเกมที่3แดนหลังแน่นๆอีกแล้วครับเป็นมาควินยอสคู่ฟานได แล้วผมมาในแดนหน้าตัวเดิมเลย เรามาดูกันว่า3คนเนี้ย จะปั่นป่วนเกมรับของเขาได้ขนาดไหนนะครับไปดูกันเลย ฮัมซิก ฮัมซิกจ่ายมาโอเดกาดโอ้โหไม่ได้ครับ นี่ไงวีล่าตัดบอล นี่แหละครับเหตุผลที่ผมใช้วีล่านะ ตูเล่คือผมแลกมา 1,000 จิ๊กซอว์นะผมก็เลิกใช้เรียบร้อยใช้วีล่าแทนนี่ครับวีล่าเติมขึ้นมาโอเอ็มบัปเป้ล้ำหน้า สวยมากกุลิต นี่ไง เมสซี่ครับ เมสซี่ เมสซี่ เอาดีครับ แล้วเมสซี่ผมกดให้ละ1เม็ด เอาดิ ก็วิ่งผ่านทะลุช่องฟานไดกับมาควินยอสมาเลยนะครับ เมสซี่นะจังหวะเมื่อกี้ แต่เมสซี่เนี่ยถ้าพูดตามตรงไปเล่นตัวอื่นจะดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าเมสซี่เนี่ยแพงกว่าเพื่อนเลยนะ OVR 99 ครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเม็ดส้ม 200 กว่า M นะครับ โคตรจะแพงเมสซี่ แล้วลูกนี้ครับสวยมาก มาเลยครับ แล้วเปิดมาสลาตันโอ้โหเรียบร้อยดีครับ โอลิเวอร์คานตรงเป็นตุงครับตัวนี้ ฝั่งตรงข้ามครับ มาที่โอเดกาด ชาวตันสลาตัน ยูเซ เฮ้ย สวยแล้ว โอ้โห เรียบร้อยดีครับ เนี่ยครับ โอ้โห ดูดิครับ เดี๋ยวบรรทัดทีหายครับ แล้วไซส์ก้อย โอลิเวอร์คานก็เรียบร้อยดีครับ เอาแล้วไงทุกคน ตอนนี้ผมโดนขึ้นนำละ อุตส่าห์ไปนำเขาได้นะครับ โดนเขาขึ้นนำว่ะ ไปครับ เอ็มบัปเป้ จามที่ซีดานก่อน มาที่เมสซี่ครับ มาที่วินิซิอุส วินี้ครับ โอ้โห จะ lane change ครับ แต่ไม่ได้ แต่เมสซี่ครับ power shot ไม่ได้ ติดตุเล่ ชาวตันครับ สวยมาก เสร็จครับ วีล่าตัดได้ กุลิตครับ ออกมาที่เมสซี่ เมสซี่ให้มาวินี้ วินี้ครับ แทงมาให้มาเป้ เป้ lane change เป้ครับ แทงมาวินิซิอุส วินี้ครับ ไหลมาให้เมสซี่ เรียบร้อยครับ เมสซี่กด2เม็ดโคตรแบก เมสซี่ ส่วนวินี้นะครับ ก็มีส่วนร่วมกับประตูรัวๆนะ เอ็มบัปเป้ก็เป็นตัวเชื่อมเกมที่ดีมากเลยครับ เอาดิ แล้วคือทีมผมแดนหน้าโคตรดุอะครับ ปั่นป่วนสุดๆนะครับ ไปครับ โอลิเวอร์คาน มาที่วิดิก กุลิตครับ มาที่เมสซี่ เมสซี่ให้วินิซิอุสครับ วินี้ครับเข้ากลางมาก่อน ซีดานครับ ออกข้างมาเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ อิลาติโก้หนีมาแล้วครับ อิลาติโก้ครับ fake shot มา โอ้โห โดนฟานไดครับ ล่วงไปเลยเอ็มบัปเป้ แล้วเป็นจุดโทษครับ ผมขอยิงตรงกลางแล้วกัน พาเนนก้าครับ ซีดาน เรียบร้อย กลับมาขึ้นนำอีกครั้งครับ มันว่าเกมนี้มันว่า ผัดกันนำนะครับ บ๊อบบี้ชาวตัน สวยมากวินิซิอุส แล้ววินี้ครับแทงมาให้เมสซี่ เมสซี่ครับ ออกข้างมาเอ็มบัปเป้ โอ้โห ไกลเกินก็ยังได้ แล้วมาที่เมสซี่อีกครั้ง มาที่ซีดาน โอ้โห เสร็จคาฟูเลยครับ ซีดาน สวยมาก ซีดานยังได้ แล้วเป็นเมสซี่ครับ lane change แล้วยิง เมสซี่ แฮตทริกไปแล้วครับสำหรับลีโอเนล เมสซี่นะครับ โอ้โห โคตรโหดเลยเมสซี่ เนี่ยครับ lane change มาแล้วไซก้อยครับ เท้าขวา โคตรจะคมครับเมสซี่ แฮตทริกไปแล้ว เอาดิ ตัวมันเก่งมากเลยนะเนี่ยขนาดเป็นร่างเก่านะครับเมื่อปีที่แล้วนะ1 ปีกับอีก 2 เดือนนะครับเมสซี่ร่างนี้ยังโหดเหมือนเดิมเลยโคตรเก่งครับ ไปครับแล้วเบปเป้ครับจ่ายมาวินิซิอุสวินิโอ้โหไม่ได้ครับแล้วจบเกม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็นักเตะ3ตัวนี้นะครับก็คือ Mbappe Vinicius Junior แล้วก็ลีโอเนลเมสซี่นะครับ3ตัวนี้แหละผมก็ ไปหางมมาให้แล้วครับ ก็ดีสุดแล้วนะใน OVR ไม่เกิน 99 นะครับก็ไปจัดกันได้นะครับ3ตัวนี้ ใครที่ขาดแดนหน้านะครับสามารถใช้3ตัวนี้ดันแรงได้สบายๆครับ ผมมองว่าถ้าเกิดว่าประมาณ 20-30 ดาวขึ้นไปอาจจะไม่ไหวนะครับเนื่องจากว่า คือกองหลังมันก็เก่งนะครับยิ่งไปเจอคนเก่งๆมากๆด้วยมันก็สู้ยากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ